ตอนเป็นเด็กใครชอบเข้าห้องสมุดของโรงเรียนประถมบ้างครับ ผมคนหนึ่งครับเป็นหนึ่งในนั้น เวลาว่างๆของผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่วงพักเที่ยงหรือว่าคาบที่ไม่มีวิชาเรียน ผมก็มักจะเข้าไปที่ห้องสมุดนี่เลยครับไปหานิทานมานั่งอ่าน แล้วก็มีนิทานอยู่เรื่องหนึ่งครับที่ผมชอบมากๆ มีชื่อเรื่องว่า Hansel and Gretel ครับ โดยเนื้อหาของเรื่องนี้สั้นๆก็จะเป็นประมาณว่ามีพี่น้องอยู่คู่หนึ่งครับเดินหลงเข้าไปในป่าลึก แล้วก็บังเอิญไปเจอกับบ้านที่ทำมาจากขนม และด้วยความหิวเนื่องจากเดินหลงป่ามาหลายวัน นั่นจึงทำให้ทั้งคู่ตัดสินใจ วิ่งเข้าไปกินบ้านที่ทำมาจากขนมหลังนั้นนะครับ โดยหารู้ไหมว่าเจ้าของบ้านหลังนั้นเนี่ยก็คือนางแม่มดใจร้าย แล้วเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นยังไงก็ไปหาอ่านหาดูกันนะครับ ส่วนตัวขณะที่ผมกำลังอ่านนิทานเรื่องนี้อยู่ ผมก็ดำดิ่งเข้าไปสู่โลกแห่งจินตนาการนะครับ ว่าสักครั้งหนึ่งผมก็อยากจะเห็นบ้านที่ทำมาจากขนม แล้วก็ลองเข้าไปอยู่ในนั้นดูสักทีครับ ว่าความรู้สึกมันจะเป็นยังไง ณ ปัจจุบันมีคาเฟ่อยู่แห่งหนึ่งที่มีชื่อว่า Great and Grand Sweet Destination ครับ ที่นี่เขาได้จำลองดินแดนแห่งขนมหวานขึ้นมานะครับ บนพื้นที่กว่า สิบสี่ ไร่เศษ ซึ่งจะเป็นเมืองขนมหวานที่จะช่วยเติมเต็มจินตนาการให้กับเราในวัยเด็ก และที่สำคัญถ่ายรูปสวยมากๆเลยล่ะครับ สถานที่ตั้งของคาเฟ่แห่งนี้ก็จะอยู่ติดกับถนนหมายเลข สามสิบหก เลยนะครับ ตำบลหนองปลาไหล อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีครับ ซึ่งถ้าอยากจะขับรถมาเองเนี่ยก็สามารถเปิด จี พี เอส ขับตามมาได้เลยนะครับ เส้นทางมาง่ายไม่หลงแน่นอนครับ มาดูกันในส่วนของเรื่องการเข้ามาใช้บริการของที่นี่กันบ้างครับ Great and Grand Sweet Destination ที่นี่เขาจะแบ่งออกเป็นสองโซนนะครับ โซนแรกก็จะเป็นในส่วนของคาเฟ่ครับ ในโซนของคาเฟ่เนี่ยก็จะอยู่ทางด้านหน้าเลยนะครับ แล้วก็จะมีอยู่สองห้องด้วยกันครับ ก็คือห้องที่ขายขนมหวาน และก็ห้องที่ขายไอศครีมครับ ซึ่งภายในของแต่ละห้องเนี่ยก็ออกแบบตกแต่งมาได้สวยงามมากๆเลยทีเดียวละครับ อีกโซนหนึ่งก็จะเป็นส่วนของเมืองขนมหวานนะครับ ที่จะให้เราเข้ามาถ่ายรูป แล้วก็จะช่วยเติมเต็มจินตนาการในวัยเด็กให้กับเรานี่แหละครับ ซึ่งถ้าอยากจะเข้ามาในเมืองขนมหวานเนี่ยก็ต้องเสียค่าเข้าชมครับ ส่วนราคาบัตรค่าเข้าชมเนี่ยก็จะตามนี้ครับ ราคาของบัตรเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นของเด็กกับของผู้ใหญ่นะครับสำหรับเด็กที่มีความสูงไม่เกินหนึ่งร้อยเซนติเมตรเข้าฟรีครับ เด็กที่มีส่วนสูงหนึ่งร้อยเซนติเมตรขึ้นไปแต่ไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนติเมตรราคาหกสิบหกบาทครับ ในส่วนของผู้ใหญ่จะมีอยู่สองราคานะครับ ก็คือวันจันทร์ถึงศุกร์จะอยู่ที่เก้าสิบเก้าบาท แต่ถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะอัพเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ ในเมืองขนมแห่งนี้เขาออกแบบแล้วก็สร้างมาให้ดูเหมือนขนมจริงๆเลยนะครับ และก็ดูแข็งแรงปลอดภัยด้วย ซึ่งทั้งหมดที่เขาสร้างไว้ในเมืองขนมแห่งนี้ เราสามารถเข้าไปได้ทุกที่เลยนะครับ และที่ผมชอบมากที่สุดก็คือบ้านขนมแห่งนี้แหละครับ ซึ่งอาจจะดูแปลกแตกต่างกับนิทานที่ผมอ่านมาในวัยเด็กนะครับ แต่เวลาที่ผมเข้าไปด้านในแล้วเนี่ย ผมก็รู้สึกชอบแล้วก็ประทับใจมากๆเลยทีเดียวละครับ Great and Grand Sweet Destination ที่นี่เปิดทุกวันนะครับ เวลา แปดโมงครึ่งไปจนถึง หกโมงเย็นครับ คุณผู้ชมคนไหนว่างๆก็ลองจูงมือลูกจูงมือหลาน หรือว่าจะชวนคนที่คุณรักมาเที่ยวที่นี่ดูครับ มาเที่ยวที่นี่คุณจะได้รูปถ่ายสวยๆครับ จะได้เห็นรอยยิ้มจากคนที่คุณรัก และที่สำคัญจะช่วยเติมเต็มจินตนาการในวัยเด็กให้กับทุกๆคนแน่นอนครับ
Okay.
และถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ